โอเคครับ คราวนี้ไปทบทวนดูว่า คำสั่ง for สัปดาห์ก่อน สัปดาห์ก่อนที่เราเขียนโปรแกรม คำนวณค่าฟังก์ชันเลขยกกำลังนะครับ ก็คือ x ยกกำลัง y นะครับ แล้วก็ตัวแปรที่เก็บค่าของเลขยกกำลัง เราเก็บไว้ในตัวแปร power นะครับ ซึ่งลูปที่ใช้สัปดาห์ก่อนเราใช้ลูป for นะครับ for แล้วก็ init ค่าเริ่มต้นของเรานะครับ init แล้วก็ condition เงื่อนไขที่จะให้มันอยู่ในลูปนะแล้วก็ increment การเพิ่มค่า นะครับ ปกติ รูปแบบของ loop for ก็จะ แบบนี้ นะครับ statement แต่คราวนี้ถ้าเราไม่ใช้ loop for นะครับโจทย์เดียวกันนะครับโจทย์เดียวกันปัญหาเดียวกัน แต่เราจะใช้ loop while นะครับถ้าเป็น loop while ค่าพารามิเตอร์แล้วก็ statement ที่ ที่ที่เราจะให้ อยู่ใน loop อะนะครับมันจะอยู่ตรงไหนถ้าเป็น loop while นะครับ ถ้าเป็น loop while condition จะอยู่หลังหลัง while นะครับ condition จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ปีกาเปิด statement จะอยู่ข้างในนะครับ statement กลุ่มคำสั่งเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงนะครับแล้วก็การเพิ่มค่านะครับ increment จะอยู่ข้างนอกอาจจะอยู่ข้างใน loop นะครับคราวนี้ แล้ว init ล่ะ init อยู่ตรงไหนนะครับ ใน loop while เนี่ย เราเห็นหมดแล้วว่า condition ที่เคยอยู่ใน loop for เนี่ยอยู่หลัง while นะครับ statement ก็อยู่ในวงเล็บปีกาเปิดปิดเหมือนเดิมนะครับส่วน increment ก็มาอยู่ต่อท้าย statement ที่อยู่ในวงเล็บปีกาเปิดปิดนะครับอ่ะแล้ว init ไปไหนนะครับ init ต้องอยู่ข้างข้างนอกนะครับก่อนที่จะเข้า loop ต้องประกาศค่าเริ่มต้นข้างนอกนะครับอันนี้คือ loop while พารามิเตอร์สามตัวยังอยู่นะครับกลุ่ม statement ก็ยังอยู่แต่อยู่คนละที่ นะครับคราวนี้ถ้าเป็น loop do while ถ้าเป็น loop do while loop do while init จะต้องประกาศค่าเริ่มต้นก่อนที่จะเข้า loop เหมือนกันนะครับแล้วก็ loop do while ต้องมีคำสั่ง do นะครับแล้วก็เปิดปีกาเปิด do แล้วให้ทำอะไรถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับให้ทำอะไรเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง do while กับ while เนี่ยจะต่างกันตรงที่ว่า Do while เนี่ยจะทำกลุ่มคำสั่งใน loop ก่อน หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วค่อยมาตรวจสอบ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็คือหลุดออกไปเลยนะครับ แต่อย่างน้อยก็ได้ทำหนึ่งรอบนะครับ ได้ทำหนึ่งครั้งหนึ่งรอบต้องวน คืออย่างน้อยได้เข้าไปใน loop หนึ่งครั้ง และทำหนึ่งรอบก่อน ก่อนที่เงื่อนไขจะเป็นเท็จแล้วค่อยหลุดออกไป อันนี้คือ loop do while นะครับ แต่ถ้าเป็น loop while เนี่ย loop while เนี่ยเขาเช็คก่อนนะครับ เช็ค condition ก่อน ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จตั้งแต่แรกเนี่ย ก็คือ statement และ increment ข้างในเนี่ยไม่มีไม่มีโอกาสได้เข้าเลยนะครับ ก็คือกลุ่มคำสั่งข้างในจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปทำเลยนะครับ อ่ะโอเค ไปดู loop while นะครับ statement ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ในวงเล็บปีกกาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ increment ก็ยังอยู่ในวงเล็บปีกกาเปิดปิด การเพิ่มค่านะครับ แล้วก็เงื่อนไข เงื่อนไขจะอยู่หลัง while เหมือนเดิม เงื่อนไข condition นะครับ จะอยู่หลัง while เหมือนเดิม แต่ while ของ do while เนี่ย จะต้องมี semicolon ต้องจบนะครับ ต้องจบ semicolon ตรงนี้ ซึ่งต่างจาก while while จะไม่มี semicolon หลัง while นะครับ แต่ do while ต้องมี ต้องจบตรงนี้ครับพี่รัฐผมสอนหนังสืออยู่ <laughs> ฮัลโหล ครับผมพี่รัฐครับอ่าได้ครับ ครับ ผมเห็นอยู่ครับ แต่ว่าผมมันละละจากหน้าจอมามามาคุยมาได้ <laughs> พอดีติดสอนครับเจ็ดแปดครับ พี่รัฐพี่ยังส่งเข้ามาในในกรอบความเลยครับ ครับผม ครับสวัสดีครับอ่าถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ครูรับเพื่อนหน่อยค่ะ
โอเค หมดแล้ว มีแค่นี้นะครับ สังเกตดูว่าทั้งสาม loop นะครับ ไม่ว่าจะ loop for loop while หรือ loop do while นะครับ มันจะมีพารามิเตอร์สามตัว แล้วก็มีกลุ่มคำสั่งที่จะให้ทำเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง ก็คือ statement นะครับ มีครบแต่ว่าอยู่คนละที่ และลักษณะของการใช้ loop เนี่ยก็ต่างกันนะครับ ถ้าเป็น loop for เนี่ยเหมาะสำหรับการวน loop ที่รู้จำนวนรอบชัดเจน ถ้าเรารู้ว่ามันจะต้องวน สิบ รอบ มันจะต้องวน ยี่สิบ รอบ มันจะต้องวน สามสิบ รอบ ถ้าเรารู้จำนวน loop ที่แน่นอน ควรใช้ loop for นะครับ ควรใช้ loop for แต่ถ้าเราไม่รู้จำนวน loop ที่ชัดเจน ไม่รู้ว่าอาจจะ สอง รอบ หรืออาจจะ สิบ รอบ หรืออาจจะ สิบห้า รอบนะครับ ควรใช้ loop while กับ do while นะครับ แล้วระหว่าง while กับ do while มันมีข้อบ่งแตกต่างกันยังไง do while ก็คือมันจะทำในในเงื่อนไขเนี่ยใน loop เนี่ยมันจะทำหนึ่งรอบก่อน แล้วค่อยมาตรวจสอบ ถ้าพบว่า condition นี้เป็นเท็จนะครับ มันก็จะหลุดออกไปเลย นั่นก็คือมันเข้าไปใน loop แค่หนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่จะพบว่าเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ มันก็จะหลุดออกไป อันนี้คือ do while แต่ถ้าเป็น while สังเกตดูว่า condition ของ while เนี่ยจะอยู่บนสุดเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปใน loop นั่นหมายถึงว่าถ้าเงื่อนไขเนี่ยเป็นเท็จตั้งแต่แรก กลุ่มคำสั่งใน statement ตรงนี้จะไม่มีโอกาสได้เข้ามาเลยนะครับ มันก็จะหลุดออกไปเลยคำสั่งคำสั่งที่อยู่ในนี้ก็จะไม่มีโอกาสได้ได้ทำนะครับ ไม่ได้ทำเลย อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง while กับ do while นะครับ คราวนี้สัปดาห์ก่อนเนี่ยเราเขียน loop for ไปแล้ว ด้วยโจทย์การเขียนโปรแกรมคำนวณหาเลขยกกำลังนะครับ ค่าของเลขยกกำลัง x ยกกำลัง y นะครับ แล้วก็เก็บค่าไว้ในตัวแปรชื่อ power นะครับ ในสัปดาห์ก่อน และสัปดาห์นี้ครูจะเขียน while ให้ดูนะครับ แล้วก็ปรับคำสั่ง while ให้เป็นคำสั่ง do while ซึ่งคำสั่ง while กับ do while เนี่ยมันแตกต่างกันไม่เยอะนะครับ แตกต่างกันนิดเดียว คืออะไรก่อนอะไรหลังแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูสร้างไฟล์ใหม่ อ่ะ include stdio h นะครับ แล้วก็ include con io h สองตัวนี้ก็ priority เท่ากันนะครับ เราจะ include ตัวไหนก่อนหลังก็ได้นะครับ อ่าครูให้ int main นะครับ แล้วก็เปิดปีกาเปิด อ่ะ คราวนี้ประกาศตัวแปรนะครับ ตัวแปรที่เราจะใช้ยังมียังมี สาม ตัวนะครับ สี่ กับตัววิ่งนะครับ คือซึ่งครูจะให้มันเป็น integer หมดเลยทั้ง สาม ตัวนะครับ อ่ะ ตัวแปรแรกก็คือ pow p o w pow ย่อมาจาก power นะครับ คือการยกกำลังหาค่าเลขยกกำลังนะครับ ตัวแปรที่ สอง ก็คือเลขฐาน ซึ่งเราให้เป็น x นะครับ และตัวแปรที่ สาม ก็คือ y ซึ่งเราให้เป็นเลขชี้กำลังนะครับ และตัวแปรตัวต่อไปก็คือ i index คือตัววิ่งวิ่งนับจำนวนรอบนะครับ อ่ะ เราใช้ตัวแปรอยู่ สี่ ตัวนะครับ คราวนี้ loop ที่เราจะอ่า loop ที่เราจะวนเราจะใช้เราจะใช้ loop while กับ loop do while นะครับ แต่คราวนี้ตัวแปรที่เราจะนำเข้ามาที่เป็น input data เนี่ยมีอยู่ สอง ตัวคือ x และ y นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง input x กับ input y เข้ามาก่อนนะครับ อ่ะครูจะ input คำสั่งเดิมนะครับ input x อ่า แล้วก็ scan f เปอร์เซ็นต์ที่เก็บคือเปอร์เซ็นต์ d นะครับ d นี่ decimal นะครับ ซึ่งเป็นชนิดของตัวเลขจำนวนเต็มชนิดหนึ่งนะครับ เป็นเลขฐาน สิบ อ่า เก็บเข้าไปในตัวแปรชื่อ x นะครับ อ่า ฝนเริ่มมาแล้ว ถ้าจะดักเพราะว่ามืดมาเลย อ่ะ คราวนี้อันนี้รับตัวแปร x นะครับ ต่อไปรับตัวแปร y ก็เหมือนกันนะครับ ก็ print text label มาก่อนนะครับ print f แล้วก็ input y อันนี้เป็น text label นะครับ text label ก็คือข้อความ ข้อความที่มันจะปรากฏบนหน้าจอ อ่า เพื่อสื่อสารกับ user เพื่อสื่อสารกับคนที่ใช้โปรแกรมเรา อย่างน้อยให้เขาอ่าน input x อ๋อ input x ก็คือ x เป็นเลขฐาน อ่า ใส่เลขฐานเข้ามาอะไรเงี้ย input y เขาก็จะได้รู้ว่า y นี่คือเลขชี้กำลังนะ อ่ะ ยกกำลังอะไรให้ใส่ลงไปอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็น text label อ่ะ คุณลืม semicolon คราวนี้ก็เก็บค่าไว้ในตัวแปร y เช่นเดียวกันนะครับ เปอร์เซ็นต์ d แล้วก็ ampersand y รับ x และ y x เป็นเลขฐาน y เป็นเลขชี้กำลังนะครับ คราวนี้พอเรารู้เลขฐานและเลขชี้กำลังเสร็จแล้ว ก็ทำการกำหนดลูปเพื่อวนทำซ้ำนะครับ วนทำซ้ำในที่นี้ก็คือวนเอา x คูณกับ x y รอบใช่ไหมครับ เอา x คูณกับ x y รอบก็คือ x คูณกัน y ครั้งนะเลขฐานคูณกันเท่ากับจำนวนเลขเท่ากับเลขชี้กำลังนะครับ อันนี้คือการหาค่าเลขยกกำลังนะครับ คราวนี้เราจะใช้ loop while ก่อนนะครับ loop while อย่างที่บอกว่าก่อนที่จะเข้า while เราจะต้องประกาศค่าเริ่มต้นก่อนใช่ไหมครับ ก่อนเข้า while ต้องประกาศค่าเริ่มต้นก่อน ต้องประกาศ init ก่อน คราวนี้ init ที่ว่าที่เราต้องประกาศนะครับก็คือ i i ให้เริ่มต้นที่ ให้เริ่มต้นที่หนึ่งนะครับ ส่วน power power ที่เก็บค่าเลขยกกำลังนะครับ อันนี้ก็เริ่มต้นที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ i เริ่มต้นที่หนึ่ง power ก็เริ่มต้นที่หนึ่งเช่นเดียวกัน power จะเป็นศูนย์ไม่ได้เลยนะครับ เพราะถ้า power เป็นศูนย์เนี่ย คือตัวแปรที่เป็นศูนย์เวลาเราเอาไปคูณกับอะไร มันจะกลายเป็นศูนย์หมดเลย ไม่ว่าเราจะคูณกี่รอบก็แล้วแต่นะครับ คูณกับอะไรก็แล้วแต่กี่รอบก็ช่างนะครับ ถ้ามันเป็นศูนย์ตัวมันเองเป็นศูนย์เนี่ยจำนวนจริงใดๆจำนวนเต็มใดๆที่คูณกับศูนย์ผลลัพธ์มันจะเป็นศูนย์ตลอดนะครับ มันจะเป็นศูนย์เสมอ เพราะตรงนี้ค่าเริ่มต้นต้องประกาศเป็นหนึ่งเท่านั้นนะครับ คราวนี้พอเรากำหนดคำสั่ง while นะครับ condition เงื่อนไขก็คือ i น้อยกว่า i น้อยกว่าเลขชี้กำลังก็คือ y นะครับ i น้อยกว่า y แล้วก็ให้ทำอะไร ให้ทำอะไรก็คือให้ power เท่ากับ power คูณ x ก็คือจับเอา x คูณกันนะครับแล้วก็เก็บค่าไว้ที่ power นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพิ่มค่า increment ก็คือ i บวกบวกนะครับ statement ในที่นี้คือ pow เท่ากับ pow คูณ x นะครับ คูณครูใช้ดอกจันนะครับ ตรงเนี้ย statement เนี่ยก็คือ pow เท่ากับ pow คูณ x ซึ่งคูณครูใช้ครูใช้ดอกจันนะครับ เสร็จแล้ว i บวกบวกตรงนี้ก็คือการเพิ่มค่านะครับ ก็คือ increment อ่ะตรงนี้ลืม ก็คือ increment นะครับ อ่ะโอเค ครบแล้ว คราวนี้เราไปดูว่าผลลัพธ์ที่มันจะแสดงออกมา ไปดูค่าคำตอบนะครับ พอหลุดออกจากลูปก็แสดงค่าออกมาให้เห็นว่า x ยกกำลัง y เนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้คำสั่ง printf แล้วก็บอกว่า power เท่ากับอันนี้ เปอร์เซ็นต์ d นะครับ แล้วระบุตัวแปรที่จะแสดงณตำแหน่ง เปอร์เซ็นต์ d นี้คือ pow ตัวแปรเราประกาศชื่อ pow นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นแค่ text text label นะครับถ้าเราประกาศตัวแปรเป็น power เต็มๆเลยได้ไหม ได้นะครับ ขอให้ขอให้ชื่อตัวแปรมันไม่ได้เป็นคำสงวนนะครับ มันสามารถประกาศเป็นชื่อตัวแปรได้หมดนะครับ อ่ะคราวนี้เสร็จแล้วนะครับ อ่ะลองเซฟแล้วก็ compile ดูนะครับครูจะเซฟเป็น loop while นะครับ loop while สี่ศูนย์หนึ่ง เก็บไว้ใน document นะครับ แล้วก็เซฟแล้วก็ลอง compile ดูก่อนนะครับ มี error ไหม โอเค ไม่มี error นะครับ ก็ลองรันโปรแกรมดู รันอ๋อตรงนี้ก็ input x นะครับ ก็คือผลของบรรทัดนี้ input x นะครับ เป็นผลของบรรทัดนี้นะครับ เราก็ใส่อ่ะสองเป็นเลขฐานนะครับ enter ป๊อกมันก็จะบอกว่า input y ซึ่งเป็นผลของบรรทัดนี้นะครับ ซึ่งเลขชี้กำลังอ่ะครูใส่สามนะ ก็คือสองยกกำลังสามเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ามันจะทำการวนลูปแล้วก็เอาตัวแปรคูณกันนะครับอ้าวทำไมเป็นสี่ทำไมเป็นสี่อ่าเป็นเท่ากับไหมน้อยกว่าเท่ากับอ่ะเอาใหม่ save แล้วก็ compile โอเค แล้วก็รันดูอีกรอบหนึ่งเอาใหม่นะครับสองเป็นเลขฐาน enter แล้วก็สามเป็นเลขชี้กำลัง enter ปั๊บโอเค ถูกแล้วสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปดสองคูณกันสามครั้งเท่ากับแปดโอเคอ่ะลองตัวเลขใหม่ดูนะครับอ่ะตัวเลขมากขึ้นรันอ่ะสองยกกำลังสิบ อันนี้เป็น หน่วยกิโลนะครับ ในระบบการประมวลผล ในระบบดิจิตอลนะครับสองยกกำลังสิบก็คือกิโลไบต์นั่นแหละนะครับ ซึ่งกิโลไบต์จะไม่เท่ากับ หนึ่งพัน ถ้วนนะครับหนึ่งกิโลไบต์จะไม่เท่ากับ หนึ่งพัน ถ้วน ถ้า หนึ่ง กิโลเมตรนะซึ่งเป็นหน่วย เอส ไอ เนี่ย หนึ่งกิโลเมตรคือ สิบ ยกกำลังสามซึ่งมันเท่ากับ หนึ่งพัน ถ้วนๆนะครับ แต่ถ้า หนึ่ง กิโลไบต์หนึ่งเมกะไบต์มันไม่ใช่เท่ามันไม่ใช่ สิบ ยกกำลังสาม แล้วก็ไม่ใช่ สิบ ยกกำลังหกนะครับ ในในหน่วยการนับข้อมูลดิจิตอลเนี่ย สิบอ่าไม่ใช่ขอโทษอ่ากิโลเนี่ยคือ สอง ยกกำลังสิบนะครับเมกะคือ สอง ยกกำลังยี่สิบ ซึ่งมันจะไม่ลงท้ายด้วยเลข ศูนย์ ศูนย์ กลมๆนะครับอ่า enter ดูเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ นั้น หนึ่ง กิโลไบต์นะครับในหน่วยการนับข้อมูลเนี่ย จะเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ซึ่งไม่เหมือนกับกิโลเมตร ไม่เหมือนกับกิโลกรัม ไม่เหมือนกับกิโลที่เป็นหน่วย เอส ไอ ที่เราเคยเรียนวิชาฟิสิกส์นะครับ นั้นถ้าเกิดใครสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเราเรียนคอมกิโลไบต์อ่าเมกะไบต์ทำไมมันไม่เป็นตัวเลขศูนย์ศูนย์เหมือนกับที่เราเรียนในฟิสิกส์ นะไมโครกรัม นาโนกรัมในในวิชาฟิสิกส์ทำไมมันเป็นเลขศูนย์ศูนย์กลมๆ แต่ทำไมในวิชาคอมมันมันถึงมีตัวเลขที่มันไม่ใช่ศูนย์อ่ะ มันก็กิโลเหมือนกัน มันก็เมกะเหมือนกัน นี่คือสาเหตุ นะครับ เพราะว่าการประมวลผลของระบบเลข ของของระบบดิจิตอลเนี่ย มันประมวลผลด้วยระบบระบบเลขฐานสองนะครับ ก็คือกิโลเนี่ยคือสิบยกกำลังเออคือสองยกกำลังสิบเมกะคือสองยกกำลังยี่สิบจิกะคือสองยกกำลังสามสิบ นะครับ ถ้าเทระ ทีเทระนะครับ ก็คือสองยกกำลัง สี่สิบ นะครับ มันก็จะเป็นหน่วยประมาณนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าถ้าเป็นเมกะนะครับ ถ้าเป็นเมกะอ่ะลองรันโปรแกรมดู ถ้าเป็นเมกะเมกะไบต์เนี่ย นะครับสองยกกำลังยี่สิบเนี่ย มันจะไม่เท่ากับหนึ่งล้านถ้วนนะครับ คือเมกะปกติเมกะก็คือล้านถ้วน ถ้าเป็นเมกะเมกะเฮิร์ตเมกะอะไรเงี้ยมันคือล้านถ้วนนะครับ อ่ะถ้าเป็นเมกะไบต์มันไม่ใช่กับล้านถ้วนนะครับ มันเท่ากับหนึ่งล้าน อ่าสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ อันนี้คือ คำตอบนะครับ ซึ่งก็เป็นคำตอบที่ถูกแล้ว คราวนี้เราไปดูว่าถ้าเป็น loop do while ถ้าเป็น loop do while ตอนนี้เราใช้ loop while นะครับ loop while ก็คือไวยากรณ์ก็ตามนี้นะครับ นี่ loop while คราวนี้ถ้าเราจะขยับไปดู do while นะครับ เป็น loop อีก loop หนึ่ง ซึ่งมีไวยากรณ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะก็ไม่ได้แตกกันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับอ่ะครูจะปรับให้มันเป็น do while เลยนะครับ init ยังเหมือนเดิมนะครับ init ยังอยู่ก่อนที่จะเข้า loop อ่าคราวนี้ while กับ do while นะครับ อันนี้ต้องเป็น do นะครับ พอประกาศค่าเริ่มต้นเสร็จแล้ว อันนี้ต้องเป็น do อ่า while ไปอยู่ข้างล่างนะครับครูย้าย while ออกมาปุ๊บ ไปอยู่ข้างหลังนี่ while ให้มันชิดๆตรงนี้เปิดปิด คราวนี้ตรงนี้เงื่อนไขยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าต้องจบ semicolon ตรงนี้แค่นี้เองนะครับ คือปรับนิดเดียวแต่ว่าลักษณะการทำงานของมันเนี่ยถ้าเป็น ในเชิงในเชิงของกระบวนการเนี่ย do while กับ while เนี่ยคนละอย่างนะครับการทำงานอีกคนละอย่าง เพราะฉะนั้นเราต้องดูโจทย์ด้วยว่าโจทย์เราอ่ะควรจะใช้ while หรือ do while นะครับ กรณีที่เรามีโอกาสได้เรียนในสาขานี้นะครับในในอนาคตนะในอนาคตถ้าเราไปเรียนปริญญาตรีเอกที่เกี่ยวข้องกับคอมนะครับอีกอีกเอกหนึ่งคือคณิตศาสตร์นะต้องเรียน นะครับอาจจะเรียนมากเรียนน้อยต่างกันแล้วแต่สถาบันนะครับอ่ะคราวนี้เราไปดูว่าถ้าเราใช้ loop do while นะครับอ่ะครู save นะ save เสร็จแล้วก็ลอง compile ดูก่อน ไม่แน่คำสั่งที่เราปรับเมื่อกี้อาจจะมี error นะครับอ่ะ compile ดู โอเคไม่มี error นะครับแล้วเราก็ run ดู อ่ะเมื่อกี้ครูให้ดู กิโลไบต์ แล้วก็เมกะไบต์ก็คือสองยกกำลังสิบกับสองยกกำลังยี่สิบนะครับคราวนี้เรามาดูจิกะไบต์อ่ะสองยกกำลังสามสิบ จิกะไบต์นะครับ หนึ่งพัน ล้าน หนึ่งพัน ล้านนะครับจิกะไบต์แล้วก็มันไม่ใช่ หนึ่งพัน ล้านที่เป็นเลขกลมๆนะครับอ่าลอง enter ดู นะครับมันจะเป็น หนึ่งพัน ล้านที่ ไม่ใช่ลงด้วยเลขกลมๆอ่ะ นะครับมันก็จะมีตัวเลขยิบย่อยอยู่ข้างหลังนะครับอันนี้คือหนึ่งจิกะไบต์ นะครับ ที่ประมวลผลจาก loop do while อ่าก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ loop while กับ loop do while เป็นอีกหนึ่ง loop นะครับที่ ก็นิยมใช้ ไม่ว่าจะเขียนด้วยภาษาอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเขียนด้วยภาษา Java จะเขียนด้วยภาษา Pascal จะเขียนด้วยภาษา Python ก็ทิ้งสาม loop นี้ไม่ได้นะครับรูปแบบของการใช้งานอาจจะแตกต่างกันบ้างถ้าเราเขียนจาก ภาษา Python หรือถ้าเราเขียนจากภาษา Java รูปแบบอาจจะแตกต่างกันบ้างจากภาษา C นะครับตำแหน่งอาจจะไม่ตรงกัน semicolon อาจจะไม่มีนะครับถ้าเป็น ภาษา Java เนี่ยเหมือนภาษา C นะครับมี semicolon มีปีกาเปิดปิดมีวงเล็บเปิดปิดเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆเดิม นะแต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ อ่ะโอเคถ้ายังไง นะครับเดี๋ยวครูจะ render วิดีโอเนี้ยนะครับแล้วก็อัพขึ้น YouTube แล้วก็ส่งลิงก์ให้พวกเราในแชทนะครับวันนี้ก็ครูจะเอาเวลาที่เหลือไป render วิดีโอและก็เคลียร์เอกสารที่ต้องส่งพรุ่งนี้ด้วยนะครับขอโทษพวกเราด้วยที่วันนี้ครูมาช้านะครับโอเคครับอ่าเจอกันคาบหน้านะอ่าลืมปิด
ครูคะเลขที่สามสิบลานะคะ
แชท นะหยุดแชร์ โอเคครับเจอกันคาบหน้านักเรียนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ